อุบลวรรณาเกิดในครอบครัวที่มั่งคั่งในกรุงสาวัตถี เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งดงาม และเฉลียวฉลาด มีความสนใจในศาสนาและปรัชญาตั้งแต่เยาว์วัย อุบลวรรณามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก และเมื่อเธอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เธอจึงตัดสินใจออกบวชเป็นภิกษุณีเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ หลังจากการบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น พระอุบลวรรณาสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผู้ซึ่งพ้นจากความทุกข์และความยึดมั่นทั้งหมด ในคืนหนึ่ง ที่พระอุบลวรรณเถรีจำวัดอยู่ในป่า เธอถูกโจรเข้ามาโจมตีและข่มขืน แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่โหดร้าย เธอยังคงรักษาจิตใจที่มั่นคงและสงบ หลังจากที่โจรทำร้ายพระอุบลวรรณเถรี ธรณีเปิดออก และสูบเขาลงไปในนรกทันที แผ่นดินแตกออก และแสงเพลิงสว่างวับขึ้น จากเบื้องล่างทำให้โจรตกสู่ขุมนรก หลังจากเหตุการณ์ที่โหดร้าย พระอุบลวรรณเถรี ใช้ธรรมะและการปฏิบัติสมาธิในการรักษาจิตใจของตนเอง เธอไม่ยอมให้ความโหดร้ายทำลายจิตใจที่บริสุทธิ์ของเธอ พระอุบลวรรณเถรีได้รับการยกย่องในความสามารถพิเศษทางจิต เธอแสดงอิทธิฤทธิ์หลายอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและเป็นตัวอย่างแก่ผู้อื่น พระอุบลวรรณเถรีมีความสามารถในการเทศนาธรรมอย่างลึกซึ้งและชัดเจน เธอเทศนาให้แก่พระภิกษุณีและผู้ที่มาฟังธรรม ทำให้หลายคนเกิดความศรัทธาและปัญญา พระอุบลวรรณเถรีต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคจากมารที่มาทดสอบจิตใจของเธอ แต่เธอสามารถเอาชนะความกลัวและความหวาดหวั่นด้วยความมั่นคง ในธรรม พระอุบลวรรณเถรีเดินทางไปยังหลายสถานที่เพื่อเผยแผ่ธรรมและช่วยผู้คนในการพ้นทุกข์ เธอเป็นที่นับถือของคนทั่วไปและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในทุกที่ที่ไป พระอุบลวรรณเถรีสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคและบรรลุความสำเร็จในธรรม เธอกลายเป็นบุคคลสำคัญในวงการพระพุทธศาสนา พระอุบลวรรณเถรีจากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัยชรา หลังจากใช้ชีวิตทั้งหมดในการแสวงหาธรรมและช่วยเหลือผู้อื่น เธอทิ้งไว้แต่ความทรงจำที่งดงามและการสอนธรรมที่ลึกซึ้ง เรื่องราวของพระอุบลวรรณเถรีเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในธรรม แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยากลำบาก เธอยังคงรักษาจิตใจที่บริสุทธิ์และมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต